สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา รีวิวน้ำยาประสานกระจก ที่ สั่งซื้อใน Shopee หรือ Lazada นะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ EP นี้ผมจะมา รีวิวน้ำยา ประสานกระจก ที่สั่งซื้อ มาจาก Lazada หรือ Shopee ก็น่าจะมีขายนะครับ ซึ่งน้ำยาตัวนี้ แบบนี้มาพร้อม ซองและก็คู่มือการใช้งาน วันนี้ผมจะมาทดสอบ ว่าจะประสานได้จริงหรือเปล่า โดยการ ประสาน ตู้ ปลาที่แตกฮะ กระจกตู้ปลาที่แตก เมื่อสังเกตเห็นไหมฮะ จะมีรอยแตกด้านข้าง วันนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ ในคู่มือ ซึ่งผมอ่านคร่าวๆซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็ยังพอใช้ได้นะฮะ Number one ให้เราเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวกระจกให้สะอาด 2 ก็บีบไม่มียาก บีบน้ำยา ลงไป 3 ก็ใช้แผ่นพลาสติก ซึ่งแถมมาให้นะฮะ ที่สั่งซื้อมาจาก Shopee พร้อมน้ำยาซึ่งแถมด้วยกันฮะ 4 ก็ หยอดกระจกทาลงไป 5 ก็ ให้นำพื้นผิวไปตากแดดหรือแสงอุลตราไวโอเลตที่มีความร้อนสูง 6 ก็ขูด นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันฮะว่าน้ำยาตัวนี้ จะใช้ได้จริงๆหรือเปล่า ในการประสานกระจกตู้ปลา ครับ ครับเพื่อนๆเราเสร็จแล้ว เราก็จะเริ่มทำการ ประสานกระจกนะฮะด้วยน้ำยาตัวนี้ฮะ ก็ตามคู่มือที่บอกไว้ก็คือทาน้ำยาลงไป อันนี้คือตู้ปลาฮะซึ่งมีรอยร้าวฮะ เดี๋ยวสักครู่ฮะผมคิดว่าผมควรต้องตั้งกระจกฮะ ครับเพื่อนๆลองดูกันฮะ อาจจะภาพอาจไม่ค่อยชัดนะฮะ ก็คืนนี้ผมทำตอนประมาณ 2 ทุ่มฮะ ในเวลานี้ ก็ถือว่ายังไม่พอดึกฮะ ครับเราก็เริ่มลงน้ำยาลงไปฮะ เสร็จแล้วผมก็จะใช้แผ่นพลาสติกที่แถมมาให้กับตัวน้ำยานะฮะ ติดลงไว้ตามคู่มือที่เขาบอกไว้ฮะ ซึ่งในซองน่าจะแถมมาให้สัก 4-5 แผ่นนะเพื่อน ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 20 กว่าบาทฮะ ไม่เกินนี้ฮะ ครับผม นี่ผมก็ติดเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเรามาดูฮะพอน้ำยาแห้ง